เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาเจอกันในเกม Minecraft นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันใน Minecraft เวอร์ชัน1.16 นะครับผม ซึ่งเราก็คงเล่น Single Player นะเพราะว่าไม่มีเพื่อนครับไม่มีเพื่อนเลยช่วงโควิดอยู่คนเดียวก็ Single Player ไปแหละแล้วก็ ตั้งชื่อของเราเลยว่า Alone Land สถานที่นี้มีฉันแค่คนเดียวเท่านั้นโอเคนะจ๊ะแล้วก็ game mode ก็เป็น Survival เนาะความยากก็ปกติเลยแล้วก็ Allow Cheat ก็ไม่ต้องโกงแล้วก็ Off ไว้แล้วก็ เริ่มสร้างโลกได้ไปลุยกันเลยโอ้เอาแล้วครับแล้วก็เกิดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ มีเจ้าหมูร้องอุดอูดด้วยสุดยอดไปเลยโอเค นี่ก็เป็นโลกของเราสินะ Alone Land มีเราแค่คนเดียวหรือเปล่า ตอนกลางคืนอาจจะมีเพื่อนมาหาก็เป็นไปได้ โอเคซึ่งเริ่มมาก็ Minecraft ก็ ตัดไม้แล้วเนาะซึ่งก็บอกเลยว่าเกม Minecraft ก็มหัศจรรย์แล้วครับทุกคนก็คงรู้ว่า ความแข็งของไม้หรือจะมาสู้พลังของมือเรานะพลังมือเรานี่มัน ชนะทุกสิ่งจริงๆแล้วก็ มีบางอย่างที่แพ้ก็พูดดักไว้ก่อนเดี๋ยวคนมันเรียมเยอะ แต่ว่ามันก็แข็งจริงนะทุกคนครับพอตัดไม้เสร็จแล้วผมคิดว่าเราควรจะคราฟแบบอุปกรณ์เพิ่มเติมหน่อยแล้วก็ เอาไม้ที่เราได้มาไปแปรรูปเนาะแล้วก็ craft เป็นโต๊ะ craft ขึ้นมาแบบนี้ โต๊ะ craft มันจะช่วยเรา craft อุปกรณ์ต่างๆได้มากขึ้นนะคะโอเคซึ่ง สิ่งที่เราจะมา craft กันมันก็คือ pickaxe หรือว่าที่ขุดนั่นเองเพราะว่า เราต้อง craft ที่ขุดเพราะว่าเราต้องการหินนะซึ่งหินมันจะอัปเกรดอุปกรณ์ของเราเพราะว่าถึงมือเรามันจะโหดแค่ไหนก็ตามแต่ก็สู้หินไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาอัปเกรดแล้วก็เข้าสู่ช่วง Stone Age เป็นที่เรียบร้อยอย่างว่องไวนะจ๊ะเก่งเกินโอเคแล้วก็ตัดขุดหินไว้ก่อน <laughs> จะบอกว่าตัดหิน <laughs> โอเคแล้วก็ขุดหินไปก่อนเนาะ โอเคพอเราขุดหินด้วยที่ขุดหินเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าที่ขุดหินอย่างที่บอกไม้มันก็ช้าเนาะเราก็จะอัปเกรดที่ขุดหินของเราเป็น ที่ขุดไม้ของเราเป็นที่ขุดหินซึ่ง มาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งไอ้ที่ขุดหินอันนี้ก็แน่นอนว่ามันเร็วกว่าไม้อยู่แล้วแหละซึ่งรู้สึกว่าหินตรงนี้มันน้อยมากเนาะแล้วก็ หาที่ขุดอื่นๆดีกว่านะ ซึ่งตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหม โอ้ตรงนี้มีพอดีเลยซึ่งเราก็จะมาเสี่ยงขุดกันตรงนี้นี่แหละ เราไม่ต้องการหินจำนวนมากนะเอานิดเดียวพอก็เช็คก่อนมี monster อะไรไหมซึ่งว้าว พี่เขียว3ตัวทุกคนดู มีพี่เขียวอยู่3ตัวเลยมันไม่เห็นเราช่างมันแล้วก็ขุดแบบชิวๆไปกันมา เราก็ต้องระวังตกด้วยนะตกไปก็ซวยซึ่ง ตรงนี้ก็มีถ่านโอ้ my god นึกว่าตกไปแล้วไม่เป็นไร ตรงนี้ก็มีถ่านด้วยแล้วก็เอาถ่านนะครับผมเราเป็นคนเอาถ่านเนาะซึ่ง ขุดถ่านก่อนแล้วก็เยอะมากแล้วก็ถ่านมันให้เป็นทั้งเชื้อเพลิงแล้วก็เอาไว้ค้าแสงสว่างเนาะให้ไฟกับเราตอนกลางคืนซึ่งสำคัญมากก็ ขุดไปเลยถ่านสำคัญ very good ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินกับเสียง ASMR การขุดถ่านแล้วได้เลเวลนะครับผมโอเคนะ โอเคแล้วก็ขุดถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะเพลิดเพลินกับเสียง ASMR พอสมควรเนาะแต่ว่า เราคงไม่ลงไปด้วยกันนี้แหละเพราะว่ามันมีพี่เขียวมาดักเราถึง3ตัวเราคงขึ้นมาข้างบนกันดีกว่าเราก็ได้ หินมาเยอะพอสมควรแล้วเราก็จะไม่ได้หยุดแค่การครับที่ขุดหินแน่นอนเพราะเราจะครับ ขวานหินเพิ่มด้วยในการตัดไม้เร่ง speed เข้าไปเองโอเค เร่ง speed การตัดไม้กันหน่อย เดี๋ยวขอตัดไม้สักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคแล้วก็ตัดไม้มาได้สักครู่หนึ่งแล้วนะก็ได้ไม้มาจำนวนเยอะพอสมควรที่ผมเปิดได้ทุบหญ้าไปเนี่ยคือผมต้องการ seed นะก็จะมีโอกาส drop แบบนี้ซึ่ง seed นะก็เหมือนเป็นเมล็ดข้าวนะซึ่ง มีโอกาส drop ตามหญ้าซึ่งถ้าผมตีไม่รำคาญก็ขอโทษด้วยนะ ผมอยากได้ seed จริงๆเอามาปลูกข้าวโอเคแล้วก็หาทางลงกันหน่อยอุ๊ฟ นี่ เราคงมาทำการสร้างบ้านกันเล็กน้อยไหมสร้างบ้านกันแถวๆนี้นี่แหละเพราะว่า แน่นอนว่าในเวลาเนี้ยมันยังไม่มีความอันตรายครับโลกภายนอก แต่ว่าถ้ามันมืดเมื่อไหร่เนี่ย Minecraft จะกลายเป็นเกมโหดร้ายเป็นเกมผีสิงขึ้นมาทันที เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมเรามาสร้างบ้านกันแถวตรงนี้ดีกว่าที่มันน้อยๆเพราะว่าที่เรียบเนี่ยมันเหมาะการพวกทำฟาร์มมากกว่าปลูกข้าวทำเลี้ยงสัตว์ประมาณนี้มากกว่าเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ที่เยอะเนาะซึ่งบ้านเราก็กระจิ้วเดียวแหละเอาจริงๆมาซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะ โอเค เราก็อาจจะประมาณนี้ไปก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ผมนี่เป็นวิศวกรเก่านะผมอะเก่งมากผมอะ นี่เราก็แบบนี้ไปก่อนปั๊บ โอเค ปั๊บปั๊บนี่บ้านทุกคนมันต้องมีความสมมาตรทุกคน ปึ๊บโอเคต่อ อัพอัพ เอากลางขนาดดีเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5โอเคนี่5แล้วก็3 4 5โอเคเสา5เรียบร้อย แป๊บทำลายทิ้งโอเคแล้วก็มีเสาบ้านเล็กน้อย ไม้จะพอไหมเนี่ย มาไปต่อปั๊บปั๊บปั๊บ โบะบะ โบะบะโอเค แล้วก็โบะบะบะเรียบร้อยเสาบ้านของเรา สวยงาม อารามแท้โอเคเราอาจจะทำเสาขึ้นมานิดนึงก็ได้ ให้มันดูแบบ เฮ้ย มันไม่เท่ากันบ้านี่ เอ้ยมันไม่เท่ากันจริงด้วยแฮะใครไม่เป็นไรทำลายได้ ไปทำลาย อึ๊บ อึ๊บโอเค มาแล้วเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสอง โอเคเกิดแล้วก็ถูกครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะทำเป็นหลังคาบ้านแบบนี้เลยเราจะอุดหลังคาแบบนี้เลยซึ่ง บ้านของเราก็จะเป็นบ้านที่แบบมีความโมเดิร์นนะเพราะว่าทุกคนจะสังเกตได้ว่าบ้านแบบสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่แบบว่า ใช้ว่าอะไรอะ หลังคามันเป็นราบๆลงไปอะมันเป็นแนวแบบ สามเหลี่ยมอะแต่ว่าบ้านเราจะเป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นเพราะว่ามันจะเรียบแน่นอนเรียบแบบนี้เลยนะครับให้ดู จับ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 โอเคสวยงาม very good เราได้บ้านเรามาแล้วซึ่งอย่างที่ผมบอกสไตล์ของเรามันคือเป็นบ้านโมเดิร์นหลังคาเรียบเปรี้ยว โอเค แล้วก็ จะย้ายของมาอยู่ใส่ในบ้านเราซึ่งเราจะไม่เปลี่ยนพื้นเป็นไม้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ขี้เกียจนะบอกไปก่อนเพราะว่า บ้านอย่าคิดตามหลักความเป็นจริงทุกคนเราต้องไปอยู่ที่อย่างเงี้ยถ้าเรานอนบนไม้มันก็ไม่สบายใช่ปะล่ะ ความจริงเราก็เลยสร้างเป็นหญ้าครับเพราะหญ้ามันมีความนิ่มไงนอนไปจะได้ไม่เจ็บปลอกปลอกขี้เกียจขี้เกียจไปบอกใครเขานะ <laughs> โอเคซึ่งมันก็จะมืดแล้วล่ะสิแต่ว่าเรายังสร้างกระจกไม่เสร็จเลยซึ่ง ผมคิดว่าเราจะสร้างแผนฉุกเฉินไหม มันจะมืดอีกแล้ว โอเคซึ่งผมคิดว่าเราคงสร้าง กระจกให้บ้านเราไม่เสร็จแฮะเพราะฉะนั้น ผมมีแผน2ครับเป็นแผน2เป็นแผน2นี่มีแผน2ด้วย เรียกให้ดูที่ แบบนี้ก่อน แฟบนี่เราจะคราฟสิ่งนี้ครับ ที่ขุด เรียบร้อย แล้วแน่นอนว่าผมจะทำการขุดดินให้หมดเลย เราขุดดินแบบนี้เพื่ออะไรนะหรอ เราจะมาใช้ <laughs> ดินเป็นหน้าต่างบ้านชั่วคราวเพราะว่าตอนเราจะเอากระจกมาเปลี่ยนจะได้แบบเปลี่ยนเร็วๆเพราะดินทุบเร็วเนาะโอเคเปลี่ยนไปเลย <laughs> ทุเรศจัดๆบ้านของเราโอ้โอ้โอ้เดินเองเดินเอง ขออภัย อึบอึบอึบ ดินจะพอหรือไม่โอ้ขาดไอ้ นี่หน่อย เอาขุดมาดิเร็วพระอาทิตย์จะตกแล้ว เอาขาดอีกไม่เป็นไรวางให้เสร็จก่อน โอเคเสร็จแล้ว อ๊บอ๊บ โอ้ร้อยบ้านของเรา จะมีไฟแปะไฟให้มันก่อน ตุ่ม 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 โอเคเสร็จแล้วเอ้ยลืมประตู โอเคแปะประตูหน่อยเงี้ยวโอเคได้ประตูแล้วซึ่งบอกเลยว่าบ้านของเราเนี่ยอาจจะดูน่าเกลียดหน้าต่างเป็นดินหลังคาเรียบๆแบบแต่แน่นอนว่าทุกคนก็คงรู้นะครับว่าอะไรที่ประตู คือบ้านของเราแน่นอนไปเข้าไปอยู่กัน โอเค คืนแรกกันโหดร้ายน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ผมคิดว่าการที่เรายืนตรงนี้จนถึงเช้ามันเป็นอะไรที่เสียเวลาเนาะ ซึ่ง เราจะไปฟาร์มหินกันดีกว่า ซึ่งหินมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม ซึ่งผมก็กะจะทำเป็นห้องใต้หลังคา เอ้ย ไม่ใช่ห้องใต้หลังคา เขาเรียกว่าห้องใต้ดิน ซึ่ง ทำห้องใต้ดินก็จะเนียนๆเก็บหินมาด้วย จะได้มีหินเพิ่มเนาะ ซึ่ง จะได้ไม่เสียเวลาด้วยแหละ แล้วก็จะมาขุดตรงห้องนี้กัน แต่ว่าลงไปห้องใต้ดินก็ต้องมีบันไดแหละ โอเคครับ บันไดก่อน อึ๊บอึ๊บ นี่ใช่ไหม ใช่ ใส่อีกอันหนึ่ง ครับ อัพ โอ้ แค่นี้พอ 3 อันพอ อึ๊บ แล้วก็ลงกันไปเลย แมว โอเคได้แล้ว เราต้องการห้องใต้ดินครับคุณผู้ชม เพราะว่า เราจะได้มีห้องเพิ่มด้วยแหละ แล้วก็ จะได้หินเพิ่มด้วยระหว่างคืนนี้ เพราะจะได้เอาหินจากใต้ดินมาใช้เนาะ ซึ่ง ผมคิดว่ามันลงไป ไม่ลึกพอ เราก็จะคราฟ บันไดอีก เพราะว่าลงเนี่ยไม่มีปัญหาเราขุดลงไป แต่ขึ้นเนี่ยมันต้องใช้บันได โอเค ซึ่งเราก็จะขึ้นได้ยัง ขุดอีก โอเคพอใจไหม ซึ่งสูงสัก3บล็อกเนาะ โอเคได้ละบันไดเสร็จ สวยงาม สมบูรณ์แบบ อันนี้อันหนึ่ง ไป สวย สุดยอด ต่อไปก็หน้าที่ของนักขุดครับ แล้วก็ขุดกันยาวๆไป อู้เจอถ่านด้วยทุกคนดูสิ แล้วก็ ขอขุดอันนี้เสร็จก่อนเลยเราค่อยขุดถ่านกัน ขุดถ่านเลยดีกว่า ไปขุดถ่าน ไป โอเค ขุดถ่าน ขุดถ่าน โอ้โห Minecraft นี่มันเป็นเกมที่มีถ่านเยอะมากเลยฮะ ดีจังเลย โอเค ขุดถ่านเสร็จแล้ว แล้วก็ อุดไปให้สวยงาม จะโจะจิโจะโอเค แล้วก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เย้ แล้วก็ขุดห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งขนาดห้องเนี่ยมันจะเท่าขนาดเท่ากับห้องข้างบนเลยนะ ทั้งความกว้างและความสูง เท่ากันเปียบ เดี๋ยวเราแปะไฟให้มันสวยๆดีกว่า แปะไว้ข้างผนัง ปั๊บ ปั๊บ แบบนี้ โอเค นี่ก็แปะสักอันนึง สักอันนึง โอเค ก็ แปะไฟเสร็จเรียบร้อย ซึ่งต้องบอกกันว่าที่สร้างห้องบริเวณข้างล่างเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการสร้างห้องข้างล่างเนี่ยมันเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าข้างบนเป็นตอนกลางคืนใช่ไหม ข้างล่างเราก็ มันไม่มี monster เราก็เลยใช้เวลานี้ขุดสร้างบ้านไป โอเค เพราะตอนเช้าเราจะได้ไปทำอย่างอื่น และอีกเหตุผลหนึ่งเพราะว่าเราเนี่ยจะได้หินเพิ่มด้วย ซึ่งหินที่ผมได้มาตอนนี้ก็เนี่ยทุกคนดูดิ ไม่มีอีก2ชุดกับอีก16อันแล้วนะ ซึ่ง มันจะดีอะไรไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าการที่เราได้ห้องหนึ่งห้องที่ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเนี่ยได้หินมาถึง2ชุดขนาดนี้ แต่เทียบกับการสร้างห้องข้างบนครับนี่แต่เราต้องเสียไม้ถึงจะได้ห้องแบบนี้ แต่อันนี้ได้หินเพิ่มและได้ห้องใหญ่ด้วย มันจะคุ้มขนาดไหน และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า เรามีโอกาสจะได้แร่เพิ่มเติมนะ แต่มันไม่ลึกมากหรอกก็ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็มีโอกาสลุ้น iron ลุ้น coal ซึ่งผมก็ได้ coal มาเล็กน้อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ซึ่งเราขึ้นมาตอนนี้มันก็ยังไม่สว่างนะ แล้วก็มีแมงมุมมายืนด้วย แล้วผมคิดว่าเราคงจะข้ามค่ำคืนนี้ไปพร้อมกับ timelapse สุดสวยของการตกของดวงจันทร์เนาะ ซึ่ง <laughs> คนอื่นเขามีแต่ดูพระอาทิตย์ตกดิน เรามาดูดวงจันทร์ตกดินกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ timelapse ของการตกของดวงจันทร์และเข้าสู่ตอนเช้ากันนะครับ ก็ enjoy timelapse นะจ๊ะทุกคน โอเคครับ ก็จบไปกับดูพระจันทร์ตกดินผ่านช่องประตูนะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่ามันแปลกๆดีนะ แล้วมันสวยงามที่ว่ามันตกตรงภูเขาพอดี แล้วพอมันจะตกเนี่ย <laughs> ก็แปลกดี พอใกล้เช้าดาวยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ย ทุกคนเห็นได้ว่า monster บางตัวจะตายเนาะ แต่ว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมงมุมกับ creeper หรือตัวเขียวๆระเบิดได้อะมันไม่ตาย เพราะฉะนั้นการจะออกไปมันอันตราย เพราะฉะนั้นเราควร craft ดาบแน่นอน เราต้อง craft ดาบ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวเรามา craft ดาบกันเลยดีกว่า นี่ดาบของเรา โบ๊ะบะ มาแล้ว เตรียมตัวนะ เราจะเข้าสู่ดาบรถแล้ววิ่ง เฟี้ยว มีตัวอะไรไหม ซ้าย เอ้ย ซ้าย ปลอดภัย ขวาปลอดภัย หน้าปลอดภัย ซึ่งผมคิดว่าเราก็ควรจะซ่อมบ้านเราให้มันเสร็จเนาะ จากบ้านดินที่เป็นหน้าต่างดินเนี่ย เราควรซ่อมเป็นหน้าต่างกระจกให้มันสวยๆเนาะ โอเคนะ ซึ่ง เดี๋ยวเราไปหาแหล่งทรายในการทำกระจกกันดีกว่า ซึ่ง แนะนำนะครับ แนะนำถ้าแบบนี้มันดูไม่มีทรายเราให้หาริมน้ำแล้วมันก็ไม่มีด้วย อะไรครับเนี่ย โอเค แล้วก็จะเดินตามหาแหล่งทรายกันดีกว่า เพราะว่าเราคงไม่อยู่ในที่บ้านที่เป็นดินแบบนี้เนาะ มันสภาพทุเรศเกินไป เราต้องเดินหาเรื่อยๆทุกคน ว้าวทุกคน หลังจากเราเดินมาสักพักเราก็เจอทรายเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง ก็ เจอแล้วแหละ โอเค เราก็ทำการขุดกันเลยแล้วกันนะ ไปดูเลย ผมมีอะไรบอกทุกคนด้วยนะ คือก่อนผมจะมาอัดโลกเนี่ย คือผมอะสร้างโลกไปหนึ่งโลกไว้ก่อน แล้วคือผมสร้างเสร็จแล้วใช่ป่ะ มันก็เป็นโลกแบบโลกทะเลทรายเลย แล้วแม่งโคตรแห้งแล้งอะแล้วผมจะเริ่มเล่นยังไงอะคือไม้ก็ไม่มีอะ แล้วเหมือนมันประชดผมอะคือแบบ นายไม่ชอบทรายใช่ไหม ทีนี้นายก็ไม่ต้องเจอทรายเลยนะ แล้วโอ้โห แล้วโลกนี้ก็จะเจอทราย วิ่งมาสักพักหนึ่ง ก็เพียงพอแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมเกิดปัญหาขึ้นแล้วล่ะครับทุกคน คือผมหิวข้าวครับ เห็นไหม ตรงหลอดอาหารผมน่ะมันลดไปแล้วผมคิดว่าเราควรจะต้องสังหารสัตว์สักตัวในบริเวณแถวนี้ซึ่งผมขอเลือกไปสังหารแกะละกันเพราะเหตุผลก็คือว่าวัวเนี่ยมันน่ารักสำหรับผมมากนะผมเป็นสัตว์ผมเป็นคนที่ชอบวัวมากนะสำหรับผมอะแล้วก็ หมูก็ไม่อยากไปฆ่ามันเพราะว่าอยากเก็บไว้เลี้ยงเพราะหมูมันหายากแล้วแกะมันมีเกลือนด้วยไอ้ผลนึงก็คือเราต้องการขนแกะไปครับเตียง ขออนุญาตนะครับ แป๊บ แป๊บโอ้ยไม่ตายตายโอเค ได้เนื้อแกะมาแล้วแต่ว่า ยังไม่พอสำหรับเตียงนอนของเราปาบปาบ พอยังไม่พออีก ทำไมไม่ออกมาเยอะๆล่ะไม่อยากฆ่าหลายๆตัวเลยสงสาร เย่พอแล้ว เดี๋ยวเรากลับกันเถอะแล้วเดี๋ยวเรามา สร้างเตียงนอนของเราให้เสร็จสมบูรณ์แบบด้วย ซึ่งปัญหาตอนนี้ผมก็เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ บ้านอยู่ไหนอ่ะบ้านของเราอยู่ไหนอ่ะโอเคตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ซึ่งเราจะแน่นอนว่าในการที่เราจะเผาทรายหรือว่าจะเผาเนื้อแกะที่เราไปสังหารมาเพื่อมากินมันต้องใช้เตาเผาเพราะว่าการที่เราจะเผาทรายโดยเอาไปโยนในกองไฟมันก็คงไม่ใช่เนาะแล้วก็ การที่เราจะกินเนื้อแกะสดก็คงไม่ใช่เช่นเคยซึ่งเชื้อเพลิงเราเลือกใช้ก็เป็นถ่านแหละ ผมจะเผาอะไรก่อนดีอะ เผาเนื้อแกะแล้วกันนะ โอจะซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่า เราคงจะไม่กินเนื้อสัตว์ไปตลอดชีพแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือเราจะอึแข็งนะครับ พูดเล่นพูดเล่นไปครับมันไม่อึ <laughs> แต่ความจริงคือเราสงสารมันเพราะฉะนั้นเราจะทำฟาร์มกันเล็กน้อยบริเวณหลังบ้านเนาะก็ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเหมือนแบบพืชผักสวนครัวแต่ว่าเป็นอันนี้ปลูกข้าวสวนครัวนะคือแม่งเป็นอาชีพได้เลยเนาะเหมือนเป็น คุณยายคุณย่าปลูกผักหลังบ้านชิล โอเคซึ่งแน่นอนว่าปลูกผักได้ต้องมีที่พรวนดินครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคราฟที่พรวนดินกันก่อน โอโจะ โอโจะ โอเค จริงๆเราจะปลูกหน้าบ้านก็ได้นะแต่ว่าเรายังไม่มีเหล็กนะครับถังน้ำเคลื่อนย้ายน้ำแล้วก็ปลูกข้างๆแหล่งน้ำไว้ก่อนคนยุคโบราณซึ่งเราก็พรวนดินกันเลย พรวนดินสักแป๊บหนึ่ง นี่โอเคแล้วดินที่เราพรวนเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีความแห้งแล้งอยู่พออยู่ข้างน้ำสักพักหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นดินชุ่มฉ่ำแต่ถ้าดินมันอยู่ไกลๆปุ๊บพอเราพรวนไปใช่ปะ มันก็จะไม่แห้งแล้งสักพักหนึ่งมันจะกลับมาเป็นแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องไปเหยียบก็ได้นะมันจะกลับมาเองเลยซึ่ง ระยะอย่างเงี้ยมันจะต้องอยู่กับน้ำได้ทั้งหมด4บล็อกซึ่งเราก็ทำไป4บล็อกแบบนี้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเค แล้วเราก็ปลูกข้าวกันเลยดีกว่าเงี้ยว ได้ achievement ด้วย โอเค แล้วก็ปลูกข้าวกันไปให้เรามีข้าวกิน ไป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 โอเคโอ้ยังเหลือข้าวอยู่อีกเจ๋ง แล้วก็1 2 3 4นี้ แล้วก็ ขยายมาแนวนี้ก็ได้นะ โอเค ขยายขยายขยาย แล้วก็แปะข้าวไป และที่เหลือเราก็รอข้าวโต แค่นั้นเลย จบหน้าที่ของเรา เสร็จปลูกข้าวเรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมแปะท็อตด้วย เพราะว่า monster จะได้ไม่เกิด และที่สำคัญก็คือว่าข้าวเราจะได้โตในเวลากลางคืนได้นะ เพราะว่า มีไฟนะ ก็เหมือนชีวิตจริงแหละ แต่ชีวิตจริงผมไม่รู้นะว่ามันใช้ไฟแบบที่มนุษย์สร้างขึ้นได้เปล่า แต่ว่าตอนนี้เราได้ไข่มา ซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นโชคกันว่าจะได้ลูกไก่ไหม ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อของเราข้างในบ้านกันดีกว่าว่ามันเสร็จยังนะฮะทุกคน ซึ่งเผาเสร็จแล้ว เราก็กินกันเลยดีกว่า นี่เราถ่ายภาพการกินด้วย การกินครั้งแรกของเรา ไป ลุย เงี้ยวเรียบร้อย นี่คือการกินครั้งแรกของเราสินะ <laughs> โอเค แล้วก็ผมก็จะไม่ลืมเผาทรายของผม ซึ่ง เผาไป แค่นี้ก่อนไหม ไม่ต้องเผาเยอะ เอาเผาเยอะหน่อยก็ได้ อ่ะบัวชะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมหวังว่าทรายของเราจะเผาเสร็จแล้วนะ แล้วก็เผาเสร็จยัง โอเค เผาเสร็จพอดีเลย ซึ่ง เราจะเอาทรายมา เอ้ย <laughs> เอากระจกมาคราฟให้ มันเป็นแผ่นๆแบบนี้ก่อน แล้วถึงเราจะวางกัน มันจะได้เป็นกระจกแผ่นเรียบๆสวยๆ โอเค แล้วก็แปะกระจกไป บับบับ เอ้ย สุดยอด เราได้เห็นวิวข้างนอกกันแล้ว very good โอเค สวยงามมาก เอ้า วางกระจกผิด ทุบลาย ทุบ ว้าว เราก็เห็นแปลงผักสวนครัวเราด้วยตรงหลังบ้าน แล้วก็แปะกระจกไปก่อน ฮึบ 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 โอเค ปั๊บ โอเค ซึ่งตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามขึ้นเยอะ มีกระจกขึ้นมา เห็นทุกอย่างใสแจ๋ว ถ้าไม่นับว่ามีหญ้าเนาะ โอเค แล้วก็เห็นแปลงสวนครัวของเราด้วย โอเค ซึ่งผมคิดว่าเราคงจะจบคลิปประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ว่าก่อนเราจบคลิปกันแน่นอนว่าเราสังหารแกะมาเนาะ ซึ่งเราจะคราฟเตียง ซึ่งเราขอคราฟเตียงนิ่มๆนะครับ เพื่อ ที่จะได้ปิดคลิปอย่างสวยๆแล้วกันนะ โอเค แล้วก็มีเตียงเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงลาไปแค่นี้ก่อน ก็ฝากกดติดตามกดอะไรต่างๆด้วยนะทุกคน โอเคนะ ซึ่งเดี๋ยวลาไปด้วยภาพสวยๆของ โลกของเรานะครับ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย